Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
เนื่องด้วยจังหวัดสมุทรสงครามได้กำหนดจัดพิธีมอบเทียนพรรษา เพื่อนำไปถวายวัดในจังหวัดสมุทรสงครามจำนวน 115 วัด กิจกรรมถวายเทียนพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามได้มอบหมายให้นายภราดล รุ่งโรจน์ธีระ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับเจ้าหน้าที่ถวายเทียนพรรษา และทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดบุญนาคประชาสรรค์ ในวงเล็บวัดต้นลำแพน ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 13.30 นาฬิกา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ได้จัดตั้งกองผ้าป่าสามัคคี พร้อมทั้งเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ครอบครัว และญาติพี่น้องได้ร่วมกันทำบุญตามกำลังจิตศรัทธา โดยได้รับมอบเทียนพรรษาจำนวนสองเล่ม จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมพิพัฒน์มงคล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ในวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม และเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปยังบริเวณอุโบสถ วัดบุญนาคประชาสรรค์ เพื่อถวายเทียนพรรษา และทอดผ้าป่าสามัคคี ให้กับเจ้าอาวาส พระปลัดสมชาย ฐานกโร และคณะสงฆ์รวมห้ารูป ตามกำหนดการดังนี้ เวลา 13.30 นาฬิกา ผู้เข้าร่วมพิธีทุกฝ่ายพร้อมกัน ณ บริเวณอุโบสถ เวลา 14.00 นาฬิกา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม ประธานในพิธีถึงบริเวณพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประธานถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประธานถวายเครื่องสักการะแด่ประธานสงฆ์แล้วกลับมาประจำที่นั่ง เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล ประธานกล่าวนำคำถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน ประธานและผู้เข้าร่วมพิธีถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน และถวายกองผ้าป่าสามัคคี เจ้าอาวาสวัดบุญนาคประชาสรรค์ในวงเล็บวัดต้นลำแพน ประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนา ประธานและผู้เข้าร่วมพิธีกรวดน้ำ ประธานกราบพระรัตนตรัย เสร็จพิธี อานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษา คือ ข้อ 1 ทำให้เกิดปัญญา ทั้งชาตินี้และชาติหน้าเปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งเทียน ข้อ 2 ทำให้สว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมทำให้มีความรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ ข้อ 3 ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆ ที่มีปัญหาให้ร้ายกลายเป็นดี ข้อ 4 เจริญไปด้วยมิตรบริวาร ข้อ 5 ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ข้อ 6 เมื่อจากโลกนี้ไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว ข้อ 7 เมื่อลับลาโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ และข้อ 8 หากบารมีมากพอ ย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุ คือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน อานิสงส์ของการทอดผ้าป่าสามัคคี คือ ข้อ 1 เป็นการสงเคราะห์พระสงฆ์ให้สะดวกด้วยปัจจัยสี่หรือสิ่งที่จำเป็นในการครองสมณเพศ มีจีวรหรือผ้านุ่งห่ม เป็นต้น ข้อ 2 เป็นการช่วยเหลือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะเมื่อพระสงฆ์ได้รับความสะดวกตามสมควร ก็จะได้เป็นกำลังสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ข้อ 3 ได้ชื่อว่าเป็นการถวายทานแด่ผู้ทรงศีล ซึ่งนับเป็นการบูชาท่านผู้ทรงศีล บูชาท่านผู้ควรบูชา และเป็นทานที่มีคุณค่าสูง ข้อ 4 เป็นการอบรมจิตใจของผู้บริจาค ให้มีการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม คือ พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหลักทางจิตใจของประชาชนในชาติสืบไป ข้อ 5 เป็นการส่งเสริมความมีสามัคคีธรรมของหมู่คณะ และข้อ 6 เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นสืบไป ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ